คลิปนี้เราไปชมปลาฉลามวาฬกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ kaiyukan กันนะครับทุกคน เช้าตรู่แห่งทริปเที่ยว osaka ปี สองพันยี่สิบสี่ ของผม เรานั่งรถไฟสายโชไลน์ชมวิวกันสักพักก่อนมาลงที่สถานี osaka โก เดินมาตามทางออกที่เขียนว่า Aquarium Kaiyukan เดินตามป้ายมาเรื่อยๆครับ ถ้าเราเห็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่แบบนี้ แสดงว่าเราเดินมาถูกทางแล้วนะฮะ ชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่ครับที่มีชื่อว่า เทมโปซานเฟริสเวล ชื่ออาจจะอ่านยากงั้นเรียกว่าชิงช้าสวรรค์เทมโปซานก็แล้วกัน ถ้าคุณนั่งก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีต่อรอบ เขาว่ากันว่าตอนกลางคืนจะสวยมากครับ แต่วันนี้ผมมาแค่เดินผ่าน ใครที่อยากจะลองนั่งค่าขึ้นประมาณ เก้าร้อย เยน หรือใครที่มี Osaka Amazing Pass ที่ซื้อมาแล้วในอินเทอร์เน็ตก็สามารถมานั่งได้ฟรีครับ จริงๆก็ไม่ฟรีแหละ ก็ซื้อมาแล้วนี่เนอะ เดินผ่านทางมาเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็มาเจอกับอาคารสีน้ำเงินแดง เด่นอยู่ตรงพื้นที่กว้าง นั่นก็คือ Aquarium Kaiyukan และก็มีสัญลักษณ์ฉลามวาฬอันโดดเด่น ก่อนจะเข้ากันผมแอบแวะมาดูบริเวณรอบๆพิพิธภัณฑ์กันซะหน่อย แถวนั้นก็จะเป็นท่าเรือเทมโปซานครับ ก่อนจะถึงเวลาเข้าพิพิธภัณฑ์จะไม่แวะเก็บบรรยากาศตรงนี้กันซะหน่อยหรอครับ นิดนึงก็ยังดีนะ แล้วก็ต้องเซลฟี่ด้วย หอมปากหอมคอเราเข้าไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันได้แล้วดีกว่า ค่าเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันเจ็ดร้อย เยนนะครับ จริงๆผมก็เคยมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า ฮะ ห้าปีแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ว่างๆก็แวะไปดูคลิปเก่าของผมกันได้นะครับทุกคน มาดู kaiyukan ปี สองพันยี่สิบสี่ กันครับ เจออุโมงค์เข้าโลกสัตว์น้ำกันแล้ว เข้าไปกันเลย เมื่อเราเข้ามาเราก็จะเจอกับป่าก่อนเลยครับ ตรงนี้เขามุงอะไรกันนะ โอ้โห ตัวนาคนั่นเองครับ ไวๆแวบๆ แล้วเราก็ลงมาด้านล่างเพื่อหาเจ้าตัวนาคกันต่อ หาตัวนาคแต่เจอตัวอื่นแทนนะฮะ ตัวนี้ว่ายน้ำขาเดียวด้วย น่ารัก เจ้าแมวน้ำตัวนี้นอนหางกระดกมากเลยครับ แพโครงเคงขนาดนี้ไม่เมาแย่เหรอเนี่ย ไปครับเดินสำรวจกันต่อ และเจ้าเพนกวินตัวนี้ก็ยืนงงในดงหิมะ ปลาโลมาตัวนี้ถ้าจะหิวน้ำด้วยนะฮะเนี่ย ก็แม้ช่วงนี้อากาศร้อนแน่ๆครับ ร่างกายก็เลยขาดน้ำใช่ไหมล่ะ เจ้าปลาโลมา เนี่ย ต่อแถวกันดื่มน้ำกันใหญ่เลยนะฮะ เจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ยไม่ยอมให้น้ำดื่มเจ้าปลาพวกนี้กันบ้างเลยเนอะ เจอสัญลักษณ์ปลาฉลามวาฬแล้ว เดินเข้ามาด้านในแต่ละชั้นเราก็จะได้เดินชม tank น้ำขนาดใหญ่มาก และก็มีเหล่าสัตว์ทะเลหาง่ายและก็หายากอยู่เต็มไปหมดใน tank อย่างมากมาย tank ใหญ่มาก ใหญ่มากจนสามารถที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าปลาฉลามวาฬตัวนี้ได้เลย เอ้า เจอเพื่อนเก่าแล้วนะครับทุกคน เอ๊ะ หรือเจ้านี่ เป็นเพื่อนใหม่กันนะ <laughs> แยกไม่ออกเลยฮะ ตัวใหญ่มาก ไปครับ ไปทักทายดาราเจ้าถิ่นของ Aquarium Kaiyukan กันซะหน่อย ถึงตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ก็ยังดูน่ารักมากครับ ใครชอบดำน้ำ ถ้าเจอเจ้าฉลามวาฬว่ายอยู่ด้วยแบบนี้ จะรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ตื่นเต้นหรือเปล่าฮะ เออ อันนี้ให้อาหารอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย หรือว่าโดนไล่งับกันนะ ฉลามวาฬตัวนี้กินจุมากเลยนะฮะ อิ่มแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนๆเจ้าตัวเล็กตรงนี้กันด้วย แล้วก็กลับมาทำงานว่ายน้ำโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวชื่นชมกันแล้วครับ ฝากกันสักนิดนะครับ ทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ จิตใจของพวกคุณนั้นมันล้ำค่า และสวยงามดุจมณี ผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมได้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งฮะ และก็อย่าลืมที่จะมาขอเซลฟี่กับเจ้าถิ่นด้วยนะครับทุกคน ดื่มด่ำกับเจ้าปลาฉลามวาฬกันจนเต็มปอด เรามาชื่นชมเพื่อนๆสัตว์น้ำตัวอื่นกันบ้างดีกว่าฮะ เจ้าแมวน้ำที่หลับอยู่ตอนนี้ว่ายน้ำกันใหญ่แล้วนะครับ ลงมาในแต่ละชั้นก็จะเป็นการเดินวนรอบ tank น้ำขนาดใหญ่นั่นเองฮะ เรียกว่าสามารถชื่นชมสัตว์น้ำใน tank นั้นได้ทุกๆด้านทุกๆระดับความลึกได้เลยโดยที่ไม่ต้องดำน้ำจริงๆนะฮะ โอ้โห มีเจ้าปลาแสงอาทิตย์อยู่ในบ่อนี้ด้วย เหมือนมันจะว่ายน้ำโชว์ตัวให้เราได้ถ่ายรูปกันเลยนะเนี่ย รูปร่างประหลาดแต่ก็น่ารักดีนะครับ มาครับมาถ่ายรูปแบบช่ำๆกับเจ้าปลาแสงอาทิตย์ ปลากระเบนก็มาผลัดกันโชว์ตัวเหมือนเดินกันบนแคทวอล์ก ส่วนนี่ก็นักประดาน้ำครับ ไม่ใช่ปลา มาทำความสะอาดใต้น้ำเหรอฮะเนี่ย ดู tank น้ำแยกย่อยกันบ้าง โอ้ย เจ้าปูตัวนี้ขาขาดไปข้างนึงเลยครับ ขาไม่ครบแบบนี้จะจั่วกันได้ไหม <laughs> เพื่อนดูตะลึงอยู่เลยนะฮะ ตู้ปลาขนาดเล็กๆก็มีให้ชมกันหลายตู้ ช่วงคริสต์มาสซานต้าก็มาให้ของขวัญเจ้าปลาถึงใน tank เลยนะเนี่ย แม้ทำงานหนักน่าดูเลยนะฮะ ไปครับ เดินเยี่ยมทุกซอกทุกมุมกันต่อ และทางตรงนี้ก็เป็นส่วนพื้นที่ของแมงกระพรุน มืดมืดเคว้งเคว้ง เหมือนเราได้อยู่ในอวกาศ มาดูแมงกระพรุน สัตว์น้ำมหัศจรรย์ รูปร่างแปลกประหลาดกัน เหมือนเราได้เจอกับมนุษย์ต่างดาว โอ้โห ตรงนี้แมงกระพรุนลอยเต็มเลยฮะ อยู่ในทะเลจริงๆเนี่ย แยกกันไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนแมงกระพรุน อันไหนถุงพลาสติก มาลึกๆก็จะมืดขึ้นเรื่อยๆ และเราก็จะเห็นสัตว์แปลกๆมากขึ้นด้วยครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาจะสุดทางออกแล้วนะครับ อาคารเริ่มสว่างแล้ว กำแพงขาวสะอาดขึ้น อ้าว เจ้าแมวน้ำกลับมาหลับอีกแล้วนะครับ ขี้เศร้าจริงๆ ตรงนี้บ่ออนุบาลปะการังและก็ดอกไม้ทะเลหรือเปล่าครับ ได้เวลาอาหารกันอีกรอบแล้วสินะ เจ้าเพนกวิน และเราก็มาทักทายเจ้าฉลามสตาฟหน้าทางออกกันครับ เดินลงบันไดเพื่อหาซื้อของที่ระลึกก่อนออกจาก aquarium สรุปก็คือผมก็ยังชอบเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่ครับ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่มา osaka ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยว Aquarium Kaiyukan กันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะประทับใจแน่ๆ ชมได้ทั้งวัน เอาไปเลยครับ เก้า คะแนน โอ้โห นี่ผมอยู่ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยเหรอเนี่ย Amazing สุดๆ